ขณะนี้ หกนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับมาติดตามข่าวเช้า เวิร์คพอยท์ กันต่อทางช่อง เวิร์คพอยท์ กดหมายเลข ยี่สิบสาม ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ช่องทางการรับชมอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง YouTube Live หรือว่า Facebook Live นะครับเข้าไปที่ข่าว เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม นะเช้าวันนี้ก็เช่นเคยนะอยู่กับคุณหยกลิลดา
ค่ะ
คุณเจมส์ชมพูนุชแล้วก็ผมบรรจงนะครับก็รับหน้าที่ดำเนินรายการเช้านี้
ค่ะ
อ่ะมีคดีที่เขาบอกว่าเกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับคุณหยกคุณเจมส์ครับ
ค่ะ
อืม
ชีเพิ่งสึกนะฮะมาก่อเหตุฆ่าพ่อของอดีตผัว
อื้อฮือ
อ่าตอนนี้เธอมีผัวคนใหม่แล้วนะแต่
ค่ะ
ค่ะ
เธอไปฆ่าพ่อของผัวคนเก่า
อดีต
อา
เพราะอะไร
อืม
เดี๋ยวมาฟังดูนะครับ ทีแรกเนี่ยตำรวจได้รับแจ้งก่อนเมื่อคืนนี้ตอนสี่ทุ่ม มีเหตุใช้มีดเนี่ยแทงกันจนกระทั่งมีคนตายเนี่ยก็ไปตรวจสอบอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งหมู่สิบสองตำบลนายมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่เกิดเหตุเนี่ยพบผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บ โดยผู้เสียชีวิตนี่นะครับก็คือนายประเสริฐอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีโดนแทงเข้าที่หน้าอกเนี่ยหลายแผลเลยนะครับแล้วก็ท้ายทอยก็มีแผลฉกรรจ์เหมือนกับว่าโดนของแข็งเนี่ยกระแทกเข้าไป ส่วนคนเจ็บชื่อว่านางจำรัดอายุเจ็ดสิบเอ็ด โดนแทงเข้าไปที่บริเวณซี่โครงซ้าย ทั้งคู่เนี่ยคนเจ็บคนตายเนี่ยเป็นสามีภรรยากัน นะเป็นสามีภรรยากันส่วนคนที่ก่อเหตุครับ ชื่อว่านางสาววิภาอายุสี่สิบเจ็ด เป็นอดีตลูกสะใภ้ของคนเจ็บคนตายหลังก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี หนีไปกับใครครับ ก็หนีไปกับสามีคนปัจจุบันของเธอเนี่ยแหละชื่อว่าแสวง อายุสี่สิบห้า นี่สองคนนี้คือหลบหนีอยู่นะครับ ทีนี้จากการสอบสวนเนี่ยทราบว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย วิภา เคยอยู่กินกับ นายบีนามสมมุติสามีคนเก่าแล้วก็มีลูกด้วยกันคนหนึ่งชื่อว่านายหนึ่ง นายหนึ่งเนี่ยตอนนี้อายุยี่สิบเก้าปีแต่ว่าเป็นคนที่สติไม่ดี ต่อมาวิภา ก็ได้ไปอยู่กินกับนายเอนามสมมุติซึ่งนายเอคนนี้เป็นผัวอีกคนหนึ่ง แล้วก็เป็นลูกของผู้ตายนะฮะ ตอนที่ไปอยู่กินเนี่ยก็พานายหนึ่งเนี่ยลูกติดเนี่ยไปอาศัยอยู่ด้วย ภายหลังปรากฏว่านายเอเนี่ยสามีคนที่สองเนี่ยเสียชีวิต ก็ทำให้คุณวิภาเนี่ยก็ไปหาสามีใหม่อีกหลายคนเลยนะครับระหว่างนั้นแต่ว่าตัวของลูกชายก็คือในหนึ่งเนี่ยก็อาศัยอยู่กับ
อืม
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคุณประเสริฐ กระทั่งต่อมาเนี่ยวิภาเนี่ยไปบวชเป็นชี เห็นบอกว่าเนี่ยที่ไปบวชก็เพื่อว่ารักษาอาการป่วยตามความเชื่อ แล้วก็ไปพบรักกับพระแสวง
เดี๋ยว ตอนที่บวชอยู่เนี่ยนะ
ฮะ ใช่
โอ้ ตาย
ชีพบรักกับพระ แสวงเนี่ยเป็นพระอยู่ตอนนั้นนะฮะ คุณแสวงก็เลยสึกจากการเป็นพระ
อืม
อ่าทำให้มันถูกต้อง ก็มาอยู่กินกับวิภาพระกับชีรักกัน
อืม
นี่นะฮะ
คือว่าตอนที่
ออก
ตอนที่บวชชีเนี่ยก็ไม่ได้
นะ
ไม่ได้จะบวชเพื่อ เพราะว่าแบบเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาไง
อ๋อ ไม่ใช่
เพราะว่ารักษาโรคใช่ไหม
ประมาณว่าบวชตามความเชื่อ
เออ
รักษาอาการป่วยอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเจอพระแล้วก็รักกับพระแล้วก็พากันสึกออกมาอยู่กินด้วยกันนะครับ
อืม
แต่ว่าเห็นบอกว่าผู้สื่อข่าวบอกว่าเนี่ยตัวของวิภาเองเนี่ยแม้ว่าจะสึกชีมาแต่ก็ยังคง นุ่งห่มผ้าสีน้ำตาลเข้ม
อืม
เอ่อลักษณะยังคงครองตนคล้ายๆกับว่าเป็นชีแต่ว่าไม่ได้เป็นชี
แต่ชีนี่ใส่ชุด
อ๋อวิภา
ฮะ
ขาวไม่ใช่เหรอพี่
ปกติชีใส่ขาวเนาะ
ใช่ ก็นั่นน่ะสิ
เออ แต่วิภาเนี่ยดูไปดูมาเหมือนผู้ชายเหมือนกันนะ ตอนแรกดิฉันนึกว่าพระ
ก็โกนหัวไง
เออ
เนี่ยนะฮะ ทีนี้ สามวันก่อนเนี่ยวิภากับแสวงเนี่ยนะฮะได้พาในหนึ่งมาให้นายประเสริฐผู้ตายกับนางจำรัดคนเจ็บเนี่ยเลี้ยงทั้งทั้งหนึ่งเองก็ไม่ใช่หลานแท้ๆนายประเสริฐคนตายกับนางจำรัดคนเจ็บก็ต่อว่าวิภาไปหลายคำเพราะว่าในหนึ่งเนี่ยที่ไม่ใช่หลานแท้ๆเนี่ยซึ่งมีอาการสติไม่ดีเนี่ยนะเห็นบอกว่ากินกาแฟวันละสี่ห้าซองกินข้าวกินอาหารเยอะคือกินเก่งกินเยอะ แต่เอามาเป็นภาระนะฮะเอามาเป็นภาระให้กับผู้ตายเนี่ยประเสริฐกับจำรัด ทำให้นางสาววิภาเนี่ยเหมือนกับว่าเนี่ยก็ไม่ฟังหรอกไม่สนใจหรอกก็คือจะว่าอะไรก็ว่าขี่รถออกไปเลยแล้วก็เอาลูกมาทิ้งไว้นะครับในวันเกิดเหตุเนี่ย ลูกชายของนายประเสริฐ ถามหนึ่งบอกว่าเนี่ยจะกลับไปหาแม่ก็คือวิภาหรือเปล่าในหนึ่งก็บอกว่าอยากกลับ จึงพาไปส่งคืนครับทำให้นางสาววิภากับนายแสวงเนี่ยไม่พอใจ ก็เลยพาในหนึ่งเนี่ยที่เป็นลูกเนี่ยนะกลับมาส่งให้กับนายประเสริฐแล้วก็นางจำหลัดเลี้ยงอีก ก็เลยมีการโต้เถียงท้าทายกันสุดท้าย วิภาเนี่ยเอามีดแทงนายประเสริฐซึ่งเป็นอดีตพ่อผัวเนี่ย จนกระทั่งล้มหงายตึงเลยนะครับแล้วก็ขึ้นคร่อมล่างแล้วก็แทงซ้ำอีกหลายแผลจนกระทั่งเสียชีวิต ส่วนคุณยายจำรัดเนี่ยพยายามจะไปช่วยผัว ก็โดนแทงเข้าที่หน้าท้องได้รับบาดเจ็บไปอีกคนหนึ่งหลังจากนั้นวิภากับแสวงก็ขี่รถหนีไป เดี๋ยวลองฟังนะครับลูกของผู้เสียชีวิตนะครับเล่าให้ฟังหน่อย
เรื่องอะไรอะครับ
ก็เรื่องหลานชายเอาหลานชายขึ้นมาส่งกันแล้วทางนี้ก็บอกทำไมเอาต้องเอามาส่งก็คือแกอยู่สองตายายอ่ะคือก็จะเอาภาระมาให้แกแกก็ไม่ค่อยมีอยู่มีกินอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อืมอืม อ๋อ อืมจะจะเลี้ยงก็เลี้ยงไม่ไหวอะเนาะ
คือก็ เออ เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่สติไม่ดีเขาก็เล่าฟังว่าทะเลาะกันนู่นเขาด่ากันว่าหน้าหมาหน้ากว่าอะไรของเขากันนะนะผมก็
อืม เคยด่าด่าไม่สุภาพมาแล้วนะ
อ่าครับผมแม่โทรไปบอกว่า โตเกิดเรื่องแล้วนะลูก เนี่ยเขาแทงตานอนอยู่เนี่ยอีกทีนึงได้ยินเสียงว่าตายแล้วตาตายแล้วก็
อืม อืมโหยายยายก็ยังยังมีสติในการโทรบอกเราได้เนาะ
นี่นะครับ คนนี้ก็เป็นลูกของตาประเสริฐกับยายจำรัด อีกคนหนึ่งแต่ไม่ใช่ผัวเก่าของวิภาเพราะผัวเก่าวิภาเนี่ยตายไปแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยอาการของยายจำรัดเนี่ยตอนนี้ก็เห็นบอกว่าเนี่ยมีดเนี่ยไปโดนลำไส้ใหญ่
อื้อฮือ
หมอก็ต้องเย็บลำไส้ให้แต่ว่าล่าสุดก็ปลอดภัยดีแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนศพของตาประเสริฐเนี่ยเดี๋ยวญาติเขารับกลับเอาไปบำเพ็ญพิธีทางศาสนาต่อไป แต่ว่าวิภากับแสวงตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนแล้ว
ยังจับไม่ได้
อืม
วิภาเนี่ยแทนที่ว่าจะดูแลลูกของตัวเองที่ชื่อในหนึ่ง
อืม
ในหนึ่งนี่ก็อายุ ยี่สิบเก้า ปีสติไม่ดีเนี่ยแต่ว่าแทนที่จะตัวเองเนี่ยดูแล
อืม
เอามาทิ้งให้พ่อของผัวเก่าช่วยดูแล
อืม
พอเขาไม่อยากจะดูแลก็ไปทำร้ายเขาอีก
ผัวเก่า ผัวเก่าที่ไม่ได้เป็น
ครับ
พ่อของลูกด้วยนะ
ใช่
แล้ว
ในหนึ่ง
อืม
คน
ก็ไม่ใช่หลานแท้ๆของ
เออ
นั่นน่ะสิ
ตาประเสริฐด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ซึ่งคุณประเสริฐเองเขาไม่รับเลี้ยงก็ได้นะ <chuckles>
ครับ
เออ แต่เขาก็ยังเลี้ยงไว้
เพราะว่าในหนึ่งเนี่ยเป็นลูกที่เกิดจากผัวคนแรกเลย
ค่ะ
นี่นะฮะ
โอ้โฮ
โอ้โหเรื่องราวนี้
แล้วย้อนกลับมาทำร้ายด้วย
เรา
อื้อฮือ
ที่น่าสนใจโอ้โหนี่ ไปบวชเป็นชีแล้วได้ผัวเป็นพระเนี่ยนะ
มันดูอีรุงตุงนังกันไปหมดนะคะ
มันอีลุงตุงนางยังไงไม่รู้
เออ
เราพยายามจะเล่าให้ง่ายที่สุดแล้ว
เออ ครับ
ตามนั้นเลยค่ะ มันอีลุง
อืม
แต่เรื่องราวมันยากจังชีวิต
ตุงนางกันขนาดนั้น
ซับซ้อนมากเหมือนสู้ชีวิตแล้วชีวิตสู้กลับยังไงไม่รู้
ครับ
<chuckles>